อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
รอยคีนเผยอยากหวนรับงานคุมทีม รอยคีนเปิดอกสนใจกลับมารับงานกุนซือ แต่ระบุว่ามันต้องเป็นทีมที่ใช่และข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น และบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องทำงานกับทีมใหญ่เท่านั้นด้วย ตำนานกองกลางไอริชเปิดเผยว่าตนสนใจจะกลับมารับงานคุมทีม หลังจากห่างเหินการรับงานกุนซือมาเป็นเวลานาน คีนทำงานเป็นนักวิเคราะห์กับสื่อต่างๆ แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นผู้จัดการทีมให้กับซันเดอร์แลนด์ในระหว่างปี 2006-2008 กับอิปสวิชทาวน์ในช่วงปี 2009-2011 เหมือนกัน โดยกับทีมแมวดำเขามีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะ 42% ส่วนอิปสวิช 34.6% หลังถูกถามว่าสนใจกลับมารับงานคุมทีมหรือไม่คีนตอบว่า ผมคิดว่าผมสนนะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องได้ทำงานกับทีมระดับเรอัลมาดริด ขอแค่เป็นงานที่มีความท้าทายและเหมาะสม เป็นสโมสรที่ใช่ และได้สัญญาที่คู่ควรก็พอ ที่ผ่านมาผมได้รับโอกาสอยู่บ้าง แต่บางครั้งเมื่อคุณได้รับข้อเสนอแล้วคุณก็ต้องประเมินตัวเองด้วย คุณต้องพิจารณาว่ามันเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วผมอยากกลับไปรับงานคุมทีม แต่ไม่ได้ถึงขั้นกระเฮี้ยนกระหือรือจนถึงขนาดที่ว่าจะเซ็นสัญญากับทีมไหนก็ได้ สื่อวิเคราะห์แมนยูไม่น่าซื้อกองหน้ามาเพิ่ม แม้มาซิยาลจะเจ็บ เดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะเซ็นสัญญากองหน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนอองโตนี่มาซิยาลในตลาดเดือนมกรานี้ มาซิยาลเข้ารับการผ่าตัดโคนขาหนีบและต้องพักประมาณ 10 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงไม่น่าจะดึงหัวหอกคนใหม่เข้ามาทดแทน ดาวเตะวัย 28 กำลังจะหมดสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้แล้ว แต่เขาส่อแววย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว หลังจากปฏิเสธการย้ายทีมในเดือนนี้ แมนยูไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญา 1 ปีของมาซิยาล ซึ่งหมายความว่าเขาจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาลนี้ มาซิยาลย้ายจากโมนาโกด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์บวก add-on รวมเป็น 58 ล้านปอนด์เมื่อ 9 ปีก่อน แต่เขาโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังและเจอการบาดเจ็บเล่นงาน ดาวยิงฝรั่งเศสทำไป 90 ประตูจาก 317 เกมให้กับแมนยู และยังถูกปล่อยยืมไปเล่นให้กับเซบีย่าอีกด้วย แมนยูหวังใช้ออปชั่นต่อสัญญาแม็กโทมิเน่เพิ่มอีก 1 ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการใช้ออปชั่นเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสกอตต์แม็กโทมิเน่เพิ่มออกไปอีก 1 ปีตามการรายงานจากเดอะซัน มิดฟิลด์ชาวสกอตติชเกือบย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่การย้ายก็ไม่เกิดขึ้น และเขาเป็นกำลังสำคัญของเทนฮากในฤดูกาลนี้ แม็กโทมิเน่ยิงไป 5 ประตูจาก 18 นัดในพรีเมียร์ลีก แม้จะเป็นการเล่นตัวสำรอง 12 นัดในฐานะตัวสำรอง แต่บทบาทของเขาก็ชัดเจนขึ้น เชื่อว่าตอนนี้แม็กโทมิเน่เอาชนะใจเทนฮากและก็อยากให้สโมสรขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก 12 เดือน แม็กโทมิเนลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วทั้งหมด 233 นัดนับตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับสโมสรในวัย 20 ปี ในช่วงท้ายฤดูกาล 2016-2017 เขาผ่านการลงเล่นภายใต้ผู้จัดการทีม6คนแรกตั้งแต่หลุยส์ฟานเกา โจเซ่ มูรินโญ่ ไมเคิล คาริก โอเลกุนนาร์ โซชา ราล์ฟ รังนิก และเอริก เทนฮาก แอนดี้โคเตือนแมนยูไม่ควรเซ็นมาเทนเดลิก แอนดี้โคอดีตดาวหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นว่าต้นสังกัด ไม่ควรเซ็นสัญญากับมาเทนเดลิกปะกันหลังของบาเยิร์นอดีตลูกน้องของเทนฮาก เมื่อถูกถามว่าเขากังวลข่าวที่แมนยูสนใจเดลิกหรือไม่โคตอบว่า ใช่ มันเป็นเพราะถ้าเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากกับทั้งยูเวนตุสและบาเยิร์นคุณจะบอกได้อย่างไรว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับแมนยู มาเทนเดลิกเป็นนักเตะอีกคนที่เคยเล่นให้กับเทนฮากและการเซ็นสัญญาส่วนใหญ่ของเทนฮากกับสโมสรก็มักเป็นนักเตะที่เขาเคยร่วมงานมาก่อนแต่พรีเมียร์ลีกมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง มีผู้จัดการทีมอีกกี่คนในพรีเมียร์ลีกที่มีแนวทางการย้ายทีมแบบเดียวกันโดยเฉพาะในระดับท็อป นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีการคาดเดาว่าเอนิออสกำลังจะจำกัดอิทธิพลของเขาในเรื่องของการย้ายทีม ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะตอนนี้แมนยูจะได้มีเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้น มาเทนเดลิกเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีข่าวพัวพันกับปีศาจแดงและมีรายงานว่าพร้อมจะย้ายออกจากบาเยิร์นเนื่องจากไม่พอใจกับสถานการณ์ตัวเองในฤดูกาลนี้ อดีตดาวยิงแมนยูย้ายซบทีมบ้านเกิดแบบไร้ค่าตัว ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส อดีตศูนย์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายกลับไปค้าแข้งให้กับชีวัต กัวดาลาจาร่าทีมในลีกเม็กซิโกแบบไร้ค่าตัว แข้งวัย 35 ร้างสนามมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วเพราะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าจนต้องพักยาวก่อนหมดสัญญากับเอลเอ กาแล็กซี่ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ชิชาริโต้ถือเป็นเด็กปั้นของสโมสรชีวัตก่อนก้าวไปสู่ชุดใหญ่เมื่อปี 2006 แล้วก็ย้ายไปโลดแล่นในยุโรปประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยคว้าแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ 1 สมัยร่วมกับเรอัลมาดริดภายใต้สัญญายืมตัว ทั้งนี้ชิชาริโต้เคยลงเล่นให้กับกัวดาลาจาร่าไปทั้งหมด 79 นัดซัดไป 29 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ ผีไม่เซ็นเบนเซม่าแม้เสียมาร์คพักยาว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สนใจจะเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่ากองหน้ามากประสบการณ์ของอัลอิติฮัดแม้จะเสียอองโตนี่มาร์ซิยาลที่พักยาวร่วม 3 เดือนก็ตาม กองหน้าวัย 36 เพิ่งย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่อยู่ได้แค่ 6 เดือนอนาคตก็กลายเป็นเครื่องหมายคำถามหลังไม่ยอมรายงานตัวเพื่อเข้าแคมป์ซ้อมจนมีข่าวการย้ายกลับมาเล่นในยุโรปอีกครั้ง ปีศาจแดงเป็นหนึ่งในหลายสโมสรของพรีเมียร์ลีกร่วมกับเชลซีและอาร์เซนอลที่สนใจในตัวของเบนเซม่าเพราะต่างก็มีปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ผลิตสกอร์ได้น้อยในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามเดอะซันรายงานว่าแมนยูไม่มีแนวคิดจะดึงเบนเซม่ามาร่วมทีม แม้ว่าจะเพิ่งเสียมาซิยาวที่เข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บที่ขาหนีบและต้องพักรักษาตัวร่วมๆ 3 เดือนก็ตาม สื่อดังกล่าวระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟไม่เชื่อว่าการตกลงกับเบนเซม่าที่ค่าเหนื่อยมหาศาลจะส่งผลดีกับทีมเนื่องจากนักเตะอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้ว ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าอยากเห็นโจเซ่ มูรินโญ่กลับมาทำงานร่วมกับเชลซีครั้งหลังว่างงาน มูรินโญ่ถูกโรม่าปลดออกจากตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวอย่างหนักกับอัลชาบาบสโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบีย แต่รายงานล่าสุดบอกว่าเจ้าตัวปฏิเสธแล้วเพราะอยากทำงานในยุโรปต่อไป ซึ่งเฟอร์ดินานด์ยอมรับว่าอยากเห็นมูรินโญ่หวนคืนสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง แม้รู้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ไปเชลซีน่ะเหรอ มูรินโญ่นะ เป็นไปไม่ได้ คนเหล่านั้น คนอเมริกันเจ้าของเชลซีไม่ถอยหลังแบบนั้น ไม่ย้อนกลับไปในความสามารถหรือคลาส พวกเขาไม่ถอยหลังและทำแบบนั้นกับอดีตผู้จัดการทีม แต่ผมก็อยากเห็นมูรินโญ่ที่นั่นนะพูดตามตรง กับผมโดยส่วนตัวแล้วโจเซ่ได้โปรด หวังว่าคุณจะได้งาน ถ้ามาโรซิโอ โปเชติโน่ทำผลงานไม่ดี แต่ผมคิดว่าเขาจะอยู่ที่นั่นกับโปเชติโน่ต่อไป สำหรับมูรินโญ่เคยประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมใน 2 ครั้งที่คุมเชลซี คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์อีก 1 สมัย พอล เมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลเป็นห่วงบรรดากองหน้าอาร์เซนอลที่ยิงได้น้อย จนส่งผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ พวกเขาคว้าผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้ และพวกเขาก็อยู่ในจุดนั้น ดังนั้นคุณต้องใส่พวกเขาเข้าไปในนั้นด้วย แต่กาเบรียล เฆซุสและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยิงประตูรวมกันได้ไม่มากเท่ากับโมซาลาห์ที่เล่นปีกขวา นั่นคือความได้เปรียบอย่างใหญ่หลวงของลิเวอร์พูลที่จะอยู่ในเส้นทางไปยาวๆ หากพวกเขายังเล่นแบบนี้ต่อไป ผมพูดเสมอลิเวอร์พูลจะอยู่ตรงนั้นเมื่อจบฤดูกาล พวกเขามีกองหน้า 5 คนได้ละมั้ง และทุกคนก็ต่างทำประตูได้ คุณเห็นว่าดาร์วิน นูนเยสพลาดโอกาสมากมาย ผมอยากให้กองหน้าพลาดดีกว่าที่เขาหาโอกาสไม่ได้เลย ลุยส์ ดิอาซ นูนเยส โคดี้ กาโป และโชต้า มาตรฐานของโมซาลาห์ไม่สูงจนเกินไปสำหรับพวกเขา ดังนั้นจะมีสักคนขึ้นมาเสมอ นั่นคือข้อได้เปรียบที่สำคัญของพวกเขา ถ้าคุณเอาเออร์ลิง ฮาแลนด์ออกจากเกมรุกแมนซิตี้ นั่นจะทำให้ทีมอ่อนลง เพราะไม่มีใครแทนที่เขาได้ ใช่ พวกเขามีฮูเลียน อัลวาเรสที่เป็นผู้เล่นที่ดีและทำหน้าที่ได้ แต่เขาไม่ใช่ฮาแลนด์ ผมไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งนะ แมนซิตี้สามารถเดินหน้าและคว้าชัยชนะ พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะ 10 นัดติดต่อกันได้ง่ายๆ ดูพวกเขาตอนนี้ที่เก็บชัยชนะ 8 จาก 9 เกมหลังสุดในทุกรายการสิ พวกเขามีทีมที่ใหญ่มาก ทีมมีฮาแลนด์หรือเดอะบรอยน์เพียงคนเดียว นับตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นและมันก็ยังอยู่ตรงนั้น ความแตกต่างระหว่างซิตี้ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็คือ ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะ 10 เกมติดต่อกันโดยที่ไม่มีใครสนใจมันเลย ถ้าเป็นลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลทำได้มันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที